Fit for a queen.
ผมบอกเลยเป็นคลิปที่อึดอัดมากครับ จริงๆ ว่าไม่เจมันดูลำบาก
นั่นสิครับ
ลำบากไปหมดเลยอะงง
ทำอะไรก็รู้สึกเอออะไรของฉันเนี่ย
เอออึดอัดว่ะเอาจริง แต่ถ้าเกิดสุดท้ายมันลงเอยด้วยดี ก็จะลงอยู่ดีนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ Rei REAL ครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Dota 2 นะครับผม ก็ในที่สุดครับ ผมก็เก็บเลเวลของ Battle Pass จนถึง 375 แล้วครับ โอ้โห อยากได้มาสักพักแล้ว เพราะว่าผมเล่น Wraith King ค่อนข้างบ่อยครับผม ถึงแม้เทียบกับ Arcana อื่นๆแล้ว หลายๆคนจะบอกว่าเขาด้อยกว่าก็เถอะนะครับ ยังไงก็ยังอยากได้อยู่ดีครับผม มา ผมมาลองรับดูเลยดีกว่า นี่ครับผมได้มาแล้วครับ The One True King Bundle นะครับผม ผมก็จะ Unlock Bundle and Equip เท่าที่ผมลอง mix มานะครับ <laughs> สุดท้ายแล้วผมว่าเซตดั้งเดิมก็ดูดีสุดแล้วครับ เอาจริงๆ <laughs> เพราะว่า skill 1กับ 4เขาอยู่ที่หัวใช่ไหมครับ skill 1 2 4อยู่ที่หัว แล้วก็เป็น skill 3เป็นของดาบนะครับ ซึ่งดาบอันนี้มันก็ดูเข้ากับธีมการล่าของเขาอยู่แล้วครับผม นะ ก็สำหรับ Wraith King ผมขอใช้เซตดั้งเดิมของ Arcana เขาเลยดีกว่า ผมค่อนข้างชอบครับ <laughs> เออ นะ คือแบบลองกดเปลี่ยนดูแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่ครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่าครับ Let's go เอาละครับ เราก็มาอยู่ในเกมที่จะเล่น Wraith King กันแล้วนะครับผม มาดูกันว่าตานี้จะ work ไหม ผมอยากเล่นสายตายเกิดมากเลย ไม่รู้ว่าจะฟาร์มสำเร็จหรือเปล่านะครับผมไฟหน่อยไฟหน่อย
There was a good reason.
อย่ายืนใกล้พี่เวลาพี่แทงนะ
อ่ะ
นั่นแหละฆ่ามัน
อืม ไว้ยังมีอีกชีวิตหนึ่ง
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไทยก็ตาย
ชมพูนั่นใครวะจักรนอตเหรอไปทำอะไรตรงนั้นวะ
ใช่ ไปไล่ เร็ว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 รีบรีบออกมาไปช่วยจักเกอร์น็อต
อ่ะ โอ้
จัดมัน
อ้าววาร์ปมาอีกโอ้ อุตส่าห์สโลว์แล้วดันโดนอันนี้
พี่มีตายเกิด
ผมตายแล้ว ยิมตายอยู่โอเค เหลือวอย skill มันกวนตีนอย่างว่าวาบวาบวาบหายหายอยู่ได้เนี่ย
นี่ แต่พี่ว่าพี่กวนตีนกว่าว่ะลุกรัวๆเลย มันถึงเวลาของมนุษยชาติแล้วใช่ไหมเจ ในที่สุด
ในที่สุดเราก็ได้สู้
สู้อย่างสมศักดิ์ศรี
กลับมากันแล้วพี่นะ
เฮ้ยไทยไทยลุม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 ไทยก่อน
ครับ
ลุมไทยก่อน
กำลังไปกำลังไปครับ
ต้องเอาให้ตายต้องเอาให้ตายตัวเปิดมันจะได้ไม่มี
นืดนืดนืด โอ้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 
นี่ไงเรา ลูน่าโดนสะท้อนอันติจนจะตายอ่ะ <laughs>
Your top tower is under attack.
ถอย ไม่ถอยได้ไงวะช็อตเมื่อกี้จักบ้าเหรอ โอ้เจอ refresh เลยเหรอเยี่ยมเลย
ค่อยมีเงินหน่อย <chuckles> ค่อยมีเงินหน่อย
เพื่อนต้องหัดใจเย็นๆกันบ้างนะว่าไหม
ครับ แล้วมีอะไรที่เพิ่มระยะ skill ไหมเนี่ยอ้อนี่ไง ครีม
มาละ
กล่อง
บิวสุดยอดกวนประสาทแห่งปีมาละเจ
Dire's here fortified their structures.
อ่ะอ๋อ
<laughs>
โอ้ยต้องไปขึ้นฝั่งนู้นอะ
อะไร อะไร stun stun เตรียมทิ้ง golem refresh มาแล้ว พี่ refresh มาแล้วตายเกิดอีกรอบ
กำลังไป
<laughs> Let's go refresher build จ้า
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยจักเดี๋ยวจักตาย โอ้ จักทำไมห้าวหาญจังอะ ตีผีหน่อยควีน
Your bottom tower is under attack.
เฮ้ย
You really should look at your bottom tower. Your bottom
ตายจริงด้วยแม่งลิงก์ไปโดนมัน
เออเอ้า blademail <laughs> เตรียมตัวเก็บเงินไว้ซื้อเกิดด้วยนะเผื่อน้องพลาดอ่ะ จะลืมอ่ะ
อ่ะ
<coughs> แต่ว่า พี่ขอมี scepter ก่อนได้ไหมเนี่ย น้องจำไว้นะ ถ้าเกิดตัวเองอ่ะตายแล้วอ่ะแล้วขึ้นเป็นสีเขียวอ่ะไม่ต้องหนีแล้วนะ เพราะว่ามันจะตายใน7 วิ
อ๋อ
เข้าใจไหม
คือยังไงฮะ
ก็ถ้าเกิดตัวเองตายแล้วแล้วมันขึ้นเป็นสีเขียวก็คือเจจะขยับได้อยู่อีก7วิอ่ะแล้วหลังจากนั้นเจจะตาย
อ๋อคือการตายของพี่ว่างั้น
ใช่ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ออกหรอกนะพี่แค่บอกไว้ก่อน พอถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวเจ panic เดินหนีทั้งที่แบบ จะตายอยู่แล้วมันจะเสียไงเข้าใจใช่ป่ะ
ครับ
คือเจสามารถทำอะไรก็ได้เว้ยใน7วินั้นนะ เอาล่ะพี่จะไม่มีตังค์ซื้อเกิดนะบอกไว้ก่อนแต่พี่จะมีเกิดใหม่ให้ทุกคน7วิ
ครับ
ต้องใช้ให้คุ้มนะ
ครับ
อย่าเดินหนีกันเชียวนะ หลายๆคนชอบไม่รู้แล้วเดินหนีนะที่ตัวเองจะตายอยู่แล้วแล้วแบบ สู้อ่ะมันทำประโยชน์ได้เยอะกว่าไงนึกภาพออกใช่ไหม
อ๋อครับ ผมเข้าที่หลังอะเนาะ
ใช่
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอมันจะเสียงดุม
เฮ้ยอย่ารีบทิ้งโกเลมสิ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ่ะอย่าเพิ่งเหรอ
ใช่
ยังเหลืออีกรอบนึงอยู่ครับ
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้20วิพี่ก็มีเกิดแล้วดูดิ เห็นไหม
ฮะ เอามาไปดันเลนข้างนอก
เอามันไปดันเลนเอากดไปดันเลน <laughs> ไม่ พยายามสิพยายามสิมีเกิดแล้วอ่ะ <laughs> อย่าพยายามก็พยายามไป รอจนกว่าเอจิสจะหมดอ่ะบอกเลยถ้าเองไม่เข้ามาเปิดเซตใหญ่ไฟกระพริบอ่ะ คือเอาง่ายๆห้ามยืนชิดพี่เด็ดขาดเลยนะยังไม่ว่ายังไงเจต้องทิ้ง skill ให้ได้นะครับ โอเคนะ
ครับ ครับ
เพราะว่า skill เจอ่ะบอกเลยว่ามีความสำคัญต่อ team fight มากๆ แล้วก็เก็บตังค์ buyback ด้วยพลาดยังไงต้อง
ฮะ
buyback ให้ได้ที่ดูมันจะขึ้นว่า buyback ได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่
ต้องการอีก160โก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Radiant's courier just got killed.
เฮ้ยระวังระวังมันจะ ulti พี่ตายเกิดอีกรอบแล้ว
สโลอยู่สโลอยู่
พี่ตายเกิดอีกรอบแล้ว เป็นไงบิวตายเกิดพี่เจ๋งไหมเจ๋งเป้ง เรียบร้อย
ได้เงินเยอะจนซื้อเกิดได้แหละแต่ตอนนี้รอเกิดเองไปเลย
ใช่ต้องรอเกิดเองซื้อเกิดมันมี cooldown อย่าซื้อเล่น
<laughs> ชอบอย่างไรโกเลยแม่งเดินหาเงินให้
เยี่ยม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 
<laughs>
เอาใช้ผู้กันไปแล้วดีเลยส่งคลิปเข้า
I guess Radiant fortified their structures.
ครั้งหน้าผมน่าจะ ออกหัวใจแล้วกันใช่ไหม
ได้แต่ต้องมีตังค์ซื้อเกิดเสมอนะจำข้อนี้ไว้
โอเคครับ
The enemy's middle tower won't be making any more appearances.
เฮ้ยถอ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 ย เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า
ฮะฮะ
ควีนไม่ต้องหนีแล้ว หนีไปก็เท่านั้นหนีทำไม ว่าจะเสียตังค์ไม่มีตังค์ซื้อเกิดอีกสักรอบหนึ่งไม่รู้ว่าคราวนี้จะได้ไหมนะ ถ้าพลาดขึ้นมาก็ขออภัยด้วย พ่อแม่พี่น้อง ของมัน
ถ้าผมซื้อ ไอ้หาตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์ซื้อเกินเหมือนกันนะ
อย่าซื้อ
ของก็เลยยังซื้อไม่ได้ตอนนี้เลย3,000คาไว้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยพอมันรู้ว่าพี่ไม่อยู่ปุ๊บนี่ ทิ้งเลยทิ้งยับยับ
ยิงยับยับแล้วครับนี่เนี่ย ดีบัฟครับหนืดไปครับ
Your top tower is falling.
มันแอบตุ๋ยบ้านเราอะ เฮ้ยเฮ้ยของ tier สุดท้ายมาแล้ว หาของ tier สุดท้าย
Oh, Roshan. Something tells me we haven't seen the last of courier has been
อีก แล้ว อ้าวมันบอกให้
ใช่
อ๋อเนอะ
มา เรียบร้อย
โจมตี
ลูน่า เฮ้ยคีบบนก็ดันอ่ะ
Your top barracks won't last long at this rate.
ทิ้งโกเลมมา2ตัวแล้ววาร์ปกลับไปกันบ้านหน่อยได้ไหม
Top barracks fallen. Your top
โอเคครับ
under attack.
อุ้ย ผมทิ้งไป4ตัวแทนแล้วเนี่ย
กันบ้านหน่อยข้างบนอ่ะ นั่นแหละบังคับโกเลมตีป้อมแค่นั้นพอเราชนะละ เราชนะละ แค่บังคับโกเลมตีป้อม
โอเคครับ
Radiant structures are fortified.
โอ้ยกีบัง
โอเคได้เวลาเสกลูกแล้ว
ที่ผมบังคับ2จุดพร้อมกันแล้วเนี่ย แล้วทำไมไม่ตีบ้านวะตัวเล่นตีบ้านไปลูก
สตัน สตัน
โอ้เล่นหมดเวลา
โดนเบิร์น ชนะ
Nice พี่จบแบบงงๆตอนแรกไม่ดูจะแพ้
เย้ เย้ โอ้
สังหาร5ฮีโร่ แปลว่าฆ่าครบทุกตัวเลยสินะเนี่ยพี่รอบเนี้ย
ครับผม
โอ้ได้มาละ5/100
<laughs> โอ้เนี่ยครับเพื่อนๆพอ สังหารสำเร็จก็จะขึ้นแบบนี้ว้าว ว้าว
เดี๋ยวนะของในตัว
โอเค ก็ <coughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Wraith King Build นี้ครับ หวังว่าจะ สร้างความบันเทิงให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ตอนเล่นเนี่ยกดดันมากเลยครับมาถึงผมก็ตายรัวๆซะแล้วอยู่ไม่ได้ครับผม แต่ตอนเนี้ย ก็จบได้ด้วยดีครับ <laughs> โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยๆกันแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคราวหน้าผมจะมาเล่น Dota 2 กับน้องๆคนไหนหรือกับเพื่อนๆคนไหนอีกก็รอติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ